PDF Huagrean FX เล่มแรกออกมาแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจชอบสไตล์การเทรดของผมนะครับ หรือว่าอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ ทักมาใน inbox ได้เลยนะครับ ราคา พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เนื้อหาจะมีประมาณ สี่สิบห้า หน้านะครับ หัวข้อก็ตามนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อนะครับ แล้วก็ หัวข้อที่ แปดเนี่ยจะเป็น checklist นะครับ บอกขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย หลังจากที่เราเปิดกราฟมาเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างนะ PDF นี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาพอสมควรแล้วนะครับ มีพื้นฐานมาพอสมควรแล้ว แล้วก็อยากพัฒนาระบบของตัวเองนะครับ เอาของผมเข้าไปจับคู่หรือว่าไปเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงก็ฝาก PDF เล่มแรกของเพจเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเค สวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา recap นะครับคู่ จี เอ นะครับผม ตามคำขอของเพื่อนๆนะครับ ที่ให้ที่ผมให้ทุกคนนะกด แปดแปดแปด นะครับ เป็นกำลังใจ ในการอัดคลิปของผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องมาอัด นานๆทีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปัจจัยในการ เข้าเทรด setup ของ จี เอ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็หา การ BOS ก่อนเนาะ การ BOS การ CHoCH นะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ราคาเนี่ยได้มีการทำอะไรครับ การ BOS ขึ้นไปเนาะ ไปสร้าง higher high ใหม่นั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะเป็นการ CHoCH ครั้งที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นเทรนขาลงลงมาเนาะ สร้าง lower low ลงมาเรื่อยๆเนาะ อย่างนี้ปึ๊บ ลงมาเรื่อยๆ อ่า ซึ่ง การที่มันเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ เป็นสัญญาณแรกนะครับในการทำอะไรครับ ในการเปลี่ยนโครงสร้างใช่ไหมครับ เพราะว่าคืออะไรครับ เพราะว่ามันได้ทำลาย อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร lower high เนาะ lower high lower low แล้วขึ้นไปทำ higher high ก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ ขึ้นไปทำ higher high ได้ แสดงว่า เทรนของ time frame สอง เอช เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อมานะครับราคาก็ได้ ออกข้างไป แล้วก็ลงมา ทำ higher low อ่าแล้วก็เบรกขึ้นไปทำ higher high ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะให้เป็น BOS step หนึ่งอ่า พอ BOS เสร็จปุ๊บเราก็ทำอะไรครับ เราก็ตี Fibo retracement เนาะ รอไว้เลย อ่า เราจะมารอโซนที่ มี break block ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนของ Fibo level ของเรานะครับ ซึ่ง break block ที่ชัดเจนเนี่ยจะมีตรงนี้นะครับ เป็นอะไรครับ เป็น drop แล้วก็ตรงนี้เป็น base นะครับ แล้วก็ rally ถูกไหมครับ drop base rally อ่าแล้วก็จะให้ตรงนี้นะครับเป็น break block zone ของเราเนาะ ซึ่งมันอยู่ที่อ่า Fibo entry level ของเราก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก และอะไรครับ ศูนย์จุดแปดแปดหก ใช่ไหมอ่า ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บต่อไปนะครับ ให้เรามาดูกันนะครับว่าการที่มันกลับมาหาโซนที่เราวางไว้เนี่ย มันมีการกลับมาเป็นยังไง ซึ่งการกลับมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นการกลับมาแบบเป็น channel เนาะ ซึ่งเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นการ retest แบบ compression นะครับ เห็นไหมครับว่าราคามันจะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งลงมาอย่างสวยงามเนาะอ่า ไปในกรอบ แล้วเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ เป็น demand zone ใช่ไหมครับ เป็น drop base rally ใช่ไหม drop base rally ซึ่งเราเอามาไว้ในเงื่อนไขเพื่อที่จะ confirm ในการเข้าอีกเช่นกันนะครับ ตรงนี้ อ่า เมื่อราคาเนี่ยได้ลงมาถึงโซนของเรา แจ้งเตือนนาฬิกาเด้งปุ๊บ เราก็จะมารอนะครับ ใน low time frame เพื่อเราจะ confirm ในการ entry อีกอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า เราจะมาดูใน เอ็ม สาม นะ มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่ง เอ็ม สาม เนี่ย ชัดเจนเลยนะครับว่าราคาเนี่ยได้ทำอะไรครับ โครงสร้างที่มันทำ lower low ลงมาเรื่อยๆเนาะทำ lower low ลงมา อ่า อันนี้คือ lower low ล่าสุดใช่ไหมครับ นี่คือ lower high ล่าสุด lower low ล่าสุด lower high ล่าสุด เราจะรออะไรครับ เราจะรอการ CHoCH นั่นเอง CHoCH ก็คือการเปลี่ยนเทรนสัญญาณแรกในการเปลี่ยนเทรนถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่สวยมากเลยอ่ะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ออกก่อน จะได้เห็นได้ชัดเจน อ่ะ ราคาลงมาปุ๊บ ดีดขึ้นตุ้ม แสดงว่าตรงนี้เป็นการ CHoCH ครั้งแรกครั้งที่หนึ่ง เป็นการสัญญาณการเปลี่ยนเทรนต่อมานะครับ ให้เรามาหาอะไรครับ break block ใช่ไหม break block ก็คือ drop base rally drop base rally ตีกรอบไปเลย ตรงนี้คือ break block ของเรา แล้วอะไรต่อครับ เหมือนเดิมครับ ตี Fibo retest เพื่อหาอะไรครับ Fibo level ให้มันทับซ้อนกับโซนที่เราวางไว้นั่นเอง ซึ่งโซนที่มันทับซ้อนหรือใกล้เคียงกับโซนที่ break block ของเราเนี่ย ก็คืออะไรครับ Fibo ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ย ตรงนี้เราจะมี demand zone demand zone ตรงนี้ เพื่อเป็นการ confirm อีกทีนึงนะครับว่า demand zone ตรงนี้นะ ทับซ้อนกับ break block ตรงนี้นะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการ pending order ของเรา อีกรอบหนึ่งอ่าแล้วก็ mark ไว้ เสร็จปุ๊บเราก็รออะไรครับ รอ ราคาลงมา แค่นั้นเองครับ stop loss ผมก็บอกไว้นะครับ วางตามโครงสร้างนะครับผม ซึ่ง low ล่าสุดของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็วางให้มันมินมินออกมาหน่อย อ่า ที พี ของเราเหมือนเดิมอีกเช่นเคย ก็คืออะไรครับ ศูนย์จุดสองสามหก ถูกไหม ศูนย์จุดสองสามหก ใน Fibo ที่เรากางของสวิงชุดนี้เนาะ ก็คือเห็นไหมครับว่า มันเป็นยังไง ซึ่งราคาเนี่ยมันได้มาแตะ ศูนย์จุดสองสามหก ปุ๊บ แล้วก็มีการย่อกลับมาเลย มันจะไปต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ถือว่าเราเสร็จสมบูรณ์กระบวนการได้เสร็จสิ้นนะ ตรงจุดนี้แล้ว มันจะไปต่อยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามันไปต่อเราก็ค่อยมาหา setup ใหม่อีกรอบหนึ่ง มันก็จะวน loop กันไปอย่างเงี้ยครับทุกคน อ่า ประมาณนี้เนาะสำหรับเอ่อออเดอร์ จี เอ นะครับ setup ก็มีประมาณนี้เนาะ ยังไงถ้าทุกคนสงสัยครับ หรือว่า ยังงงตรงไหนให้ผมอธิบายตรงไหนเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ หนึ่งพัน Subscriber แล้วนะครับ ยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมอขอสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมไปสู่ หนึ่งพัน sub เราจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะมาแบ่งปันความรู้มาแชร์ความรู้กันฟรีๆเนาะ อ่า ยังไง ถ้าทุกคนชอบนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ